ฝันว่าป้อนข้าวเด็ก ดวงในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร มีเกณฑ์ที่จะได้ออกเดินทาง เกี่ยวกับการทำงานมากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ประมาทและมีสติในการทำงาน ทุกอย่างจะราบรื่นดีมากสำหรับคนโสด ช่วงนี้ความรักค่อนข้างน่าเป็นห่วง อย่าหวั่นไหวกับใครง่ายๆนะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ทุกอย่างจะจบลงด้วยดี เพราะคุณค่อนข้างมีเหตุผลมากขึ้น ด้านการเงิน ช่วงนี้คุณค่อนข้างใช้จ่ายตามใจตัวเองมากจนเกินไป ซึ่งถ้าคุณไม่ประหยัดในตอนนี้ อาจจะกลายเป็นหนี้ได้ การทำงานอาจจะต้องขยัน และตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้ ไม่อย่างนั้นอาจจะถูกเลิกจ้างงานได้เช่นกัน สุขภาพช่วงนี้ดีมากไม่มีไรน่าเป็นห่วง ฝันว่าป้อนข้าวเด็ก เลขเด็ดนำโชค เลข2ตัว 04 43 63 เลข3ตัว 145 387 406 ก็จบไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะฝันดีหรือฝันร้ายก็อย่าเก็บไปคิดมาก